สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดถ้ำกระบอกนะคะ นี่คือพระพุทธรูปหินลาวาที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ที่นี่คือแบบสวยมาก พระพุทธรูปที่ดำสนิทที่มีจิตงดงามที่แรกที่เดียวในเมืองไทยค่ะ วัดถ้ำกระบอกนี่คือที่หนึ่งที่เดียวที่เป็นอันซีนของจังหวัดสระบุรีนะคะ บริเวณนี้จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูปแบบเป็นสิบสิบองค์เลยค่ะ ลายล้อมเป็นวงกลม ความพิเศษที่นี่คือพระพุทธรูปจะเป็นแบบสีดำล้วนอะที่ทำมาจากหินลาวาทั้งสิ้นเลยนะ ถือเป็นความสวยงามอันซีนที่สุดของอำเภอเมืองสระบุรีเลยจ้า แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะคะ วัดถ้ำกระบอกจ้า พระพุทธรูปจะลายล้อมนะคะ